นี่จะเป็นอีก choice หนึ่งในเมืองไทยหรือไม่ กระบะ สองพันยี่สิบสอง Great Wall Cannon คันจริง Greatwall Motor น่าจะเป็นค่ายรถจีนที่พยายามคลอดรถรุ่นใหม่ออกมาเยอะมาก ยิ่งกว่าออกมือถือกันเลย ข้อดีคือสามารถกระตุ้นตลาดรถยนต์ได้ดีมาก ข้อเสียคือผู้บริโภคก็ยังมีสิทธิ์ลังเลและสงสัยว่าผู้ผลิตรถเนี่ยจะสามารถทดสอบความทนทานและความน่าเชื่อถือเพียงพอที่จะใช้งานได้ดีหรือไม่ เท่าที่ทราบคือ ขั้นตอนการพัฒนารถยนต์น่ะ การออกแบบและทำตัวถังทั้งคันนั้นไม่เป็นไร แต่ค่ายรถส่วนใหญ่จะทุ่มเทกับขั้นตอนการทดสอบตัวรถเสียส่วนใหญ่ เพราะความทนทานน่าเชื่อถือมาเป็นอันดับหนึ่ง ล่าสุดก็มีภาพของคันจริง สองพันยี่สิบสอง Great Wall Cannon ซึ่งเมื่อดูจากข้อมูลหลายส่วนก็มีความเป็นไปได้ว่ารถกระบะคันนี้จะใช้ชื่อว่า King Kong Cannon ในประเทศจีน ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอีกหนึ่ง choice ที่จะมีสิทธิ์ที่ผลิตในไทยหรือไม่ ข้อมูลเบื้องต้นไม่ทราบอะไรเลยครับ แต่ว่าทราบแค่เพียงว่ายาว ห้าพันสามร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ฐานล้อยาว สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร มีให้เลือกทั้งเบนซินและดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ทิศทางการออกแบบก็จะมาบึกบึน เรียบง่าย ไม่ดูทันสมัยสักเท่าไหร่ น่าจะเน้นด้านการใช้งานและความทนทานรวมถึงราคาจำหน่ายที่ดูคุ้มค่าไปอีกแบบ คิดว่าชอบกระบะแบบนี้ไหมครับ